สวัสดีครับ มาพ้อบ่าวกรพาลุย channel ตามเคยครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้พามาพร้อมเมนูก้อยของเราครับ คนอีสานถิ่มบ่ได้ก็คือนี่นะครับ มาใส่กับก้อยขมๆ ร้อยเลือด ข้าวเหนียวดำ ลองดูมื้อนี้ ขาดแน่แต่ลูกโดดนะ มื้อนี้ลูกโดดเบิด โอ้ จักแนวไหน <coughs> ตัวอะไรอย่าห่างเนี่ยพี่น้อง ก่อนที่พาลุยกันคือเอาละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจบ่าวกรเนาะครับเนาะ หลายๆทางหลายๆคอมเมนต์ ผู้ละคอมเมนต์ก็ดีใจแล้วครับ จะได้กลับมาแซ่บๆเหมือนกันครับ ข้าวแลง ก้อยขมๆ ร้อยเลือดจังหน่อย ใส่อีเขียวนาโนพร้อม ใส่กับข้าวเหนียวดำ อุ้ย คำนี้ก้อย ผมอะ ใบงา ใบเงือ ผักสลัด ผักกาดขาว โอ้ บัดตัวนั้นพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวเหนียว ตอนเลี้ยงอิ่มแปะ โอ้ เบิ่งข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียวดำพร้อม แต่ไหนมาแซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ พี่น้องทางไกลทางไกล คุยเห็นมันสาใจบ่ คำหน่อย ใส่มันส่อนนี่แหละ เทียมลูกโดด ใบงาพี่น้อง โอ้ คักขนาดเด้อ ใส่ก้อยกับจุ หอมหินขมๆ ลองพูดถึงเนี่ย ข้าวติดมือ โอ้ย มันเข้าหน่อยใส่อีเขียวนาโนไป ลงไปเนาะ เขียวนาโน กินข้าวแซ่บครับ เหมือนเดิม สุดยอดเมนูของภาคอีสาน คนอีสานก็แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ กินได้ทุกอย่าง ข้าวเหนียวคำใหญ่ตุ้ยลงไป อู้ ข้าวเหนียวดำใส่กับคักเกินเนี่ยพี่น้อง กินฮอดจุข่าโคงบ้านเฮาเด้เนาะ โอ้ย ไข่ข่าโคงถิ่มลงไปนะ ผักกับกะเบิดแล้วเนี่ย ผักกับก็ได้ ใส่คำขมได้หน่อย เอาซ้อนนะ เด็กหลุด มาตรฐาน ข้าวเหนียวดำพี่น้องเอ้ย บ่คุยดอก ซ้อนดึกเลย บ่าวกร จั่งใดก็สุดท้ายท้ายคลิปเนาะครับเนาะ บ่าวกรมีธุระต่อ เฮ็ดงานต่อ ก็บ่าวกรขอลาครับ จั่งใดก็ฝากกำลังแรงใจแรงเชียร์จากพี่จากน้องเฮานะครับ คนละไลค์ คนละแชร์ คนละคอมเมนต์เนาะครับเนาะ สุดท้ายท้ายคลิปครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวกรนำนะครับ สุดท้ายครับ บ่าวกรขอลาครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ